ครับ สวัสดีครับ อ่า มาพบกับผมช่างหยัดเช่นเคยนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู อ่ารถ คู่ใจของผมนะครับ จอดนานปีกว่านะครับ จากที่นับดูปีกว่านะครับ จากที่วันที่ขี่ ครั้งสุดท้ายนะครับ ที่ลงคลิปไป เก้าเดือนกว่านะครับ เก้าเดือนกว่านะครับ แต่ระยะเวลาจริงๆมันเป็นปี แต่ว่าคลิปนะผมลงทีหลังนะครับ ลงที่หลัง ลง ลงหลังจากที่ผม เอารถมาจอดแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda NSR SP แท้ตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันอยู่จะอยู่ในสภาพไหน นะครับ ไม่ได้สตาร์ทเป็นปีกว่าแล้วครับ ปีกว่าแล้ว คุมไว้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกกันก่อน ตามที่เห็นเนี่ยครับ จานสนิมขึ้นแล้ว <laughs> ครับ งานงอกแล้ว สนิมขึ้นแล้ว ไม่ได้ขี่ ครับ ครับ ปีกว่าแล้วนะครับ ปีกว่าแล้ว อีกไม่กี่เดือนก็จะถึงสองปีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเปิดผ้าดูพร้อมกัน ผมก็เพิ่งจะได้เปิดนะครับ นะครับ ครั้งแรกในรอบปีกว่านะฮะ เรามาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน มันมืดนะครับ มันอยู่ในห้อง ผมก็เลยเปิดแฟลชนะครับ ฝุ่น โอเค ตรงที่เราคลุม ได้อะมันจะไม่มีฝุ่นนะครับ ตอนนี้ผ้ามันสั้น ครับ ไมล์สองหมื่นห้าแล้ว ครับ โอเค เป็นท่อ ดี บี เอส นะครับ อันนี้ฝาเนี่ยครับ ฝาตัวนี้เป็น ฝาพี่ชายที่ปิดมาจาก ชลบุรีนะครับ มัน จะหาปิดให้พี่เขาคืนหาไม่เจอ พอรถกลับไปแล้ว เจออยู่ในถังขยะนะครับ <laughs> พอดี กวาดไปเจออยู่ที่ถังขยะนะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันในในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ดู แค่นี้ไปก่อน ดูรอบๆครับ เละเลยครับ <laughs> เดี๋ยวลองมาเปิดสวิตช์กุญแจดูว่ามันจะมีไฟไหม โอ้ย ไฟติดด้วยครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายติด หน้าติด ถือว่าแบตสุดยอดเลยครับ แบตยี่ห้อนี้ ครับผมไม่ได้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ให้นะครับ โอ้ร้อนเหงื่อแตกเลยครับ ดู <laughs> ดูเหมือนอาบน้ำเลยครับในห้อง ดูครับ เหมือนอาบน้ำเลย <laughs> ครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันใน อี พี ต่อไปนะครับ จะไปสตาร์ทด้านนอกนะครับ ด้านนี้อ่าด้านในนี่สตาร์ทไม่ได้ มันอยู่ในบ้าน ครับ ดูยางครับ อันนี้เป็น Pirelli นะครับ Pirelli ร้อยสี่สิบ กับร้อยสิบนะครับ หน้าหลัง เดิมๆเลยครับ เดิมๆออกศูนย์เลยครับ สียังแต้มเลย ครับ ท่อไม่เดิมนะครับ ท่อ เกียร์โยงไม่เดิม ครับ ดูตำหนิดูอะไรยัง ครับ ครับคาบูเดิมแท้ๆเลยครับ ลูกยางยังอยู่ สติกเกอร์ ยังอยู่ครับ ไฟท้ายกัน ไฟท้ายยังใช้งานได้ แต่ดัง ไฟพัสซิ่งได้ ถ้าเราเก็บดีมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เก็บในร่มผ้าคลุมไว้อย่างดี มันก็จะไม่ไม่ค่อย เสียหาย เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกัน หนูมันจะเข้าไหม แน่นอนครับ เศษ หลักฐานของหนูทิ้งไว้นะฮะ ดูเบาะหน้าสิ อ้าว ตัวนี้ยังอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะหายากเลยครับ <laughs> จอดนานครับผม น้ำมันมีป่ะ น้ำมันบูดแล้วนะครับ ดมกลิ่นแล้วเปลี่ยน ดูสีน้ำมันมันไม่เป็นน้ำมันแล้วมันดำแล้ว ครับ ครับ เดิมๆครับเดิมๆหมุดยังอยู่ ครับอันนี้เดิมๆสติกเกอร์ คำเตือน ครับ ยังอยู่ครับอยู่ทุกที่เลย ครับ จอดนานครับ ดูหม้อน้ำนะฮะ ตัวหนังสืออยู่ครบนะครับ ครับไม้ยังขาวๆเลยไม่เหลืองนะไม้ ให้ตัวเลขพวกเข็มพวกอะไรอะครับ สายไฟสียังสดอยู่ ครับ ครับไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไรเลย คลุมอย่างเดียว ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู อี พี ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรว่าจะ สตาร์ทยังไงสตาร์ทกี่ที ถึงจะติด นะครับ หรืออาจจะต้องได้เปลี่ยนน้ำมันในถัง นะแต่ผมดมดูกลิ่นแล้วไม่ไหวครับ ไม่ไหวเพราะคันนี้ เติม อี ยี่สิบ นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเอามาให้ชมกันเท่านี้เดี๋ยว เราจะไปไปดู อี พี ต่อไปว่าจะสตาร์ทกี่ทีติดนะครับ จะมีเวลาเอาไปสตาร์ทให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆได้ดูกันตอนไหน ก็กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ โอเคสำหรับผมช่างหยัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ